นารายณ์หรือเมืองเขาวงปัจจุบันนี้ครับ
สี่ครับ
ก็คือแรกเริ่มเดิมที่นี่ชาวผู้ไทยเฮาเนี่ยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนอาณาจักรน่านเจ้าเมืองหนองแสหนองแสตาลิฟูนี่นะครับ คืออยู่ตรงนั้นนะครับในสมัยตะเก้าเนี่ยมีแถนลงฟ้าคืนนี่เราปกครองเมืองหนองแสอยู่ต่อมาแถนลงฟ้าคืนนี่เราก็ส่งลูก นะครับลูกออกไปครองเมืองต่างๆคือเวลาใหญ่ขึ้นมาแล้วได้ลูกได้เมียแล้วก็ส่งออกไปครองเมืองโดยลูกของแทนลงฟ้าคืนนี่ขุนบุลม ขุนบุลมนี่มาครองเมืองอยู่แคว้นสิบสองจุไทยแคว้นสิบสองจุไทยแต่ก่อนนี่เป็นเมืองที่ขุนล่อคำครองอยู่แล้วเมื่อสิ้นราชการขุนล่อคำขุนบุลมก็ มาครองต่อนะครับขุนบุลมครองต่อต่อมาก็จะขุนบุลมก็เป็นขุนล่อนะครับซึ่งมีแม้นขุนล่อคำนะครับคนละคนขุนล่อก็เป็นลูกขุนบุลม ต่อจากขุนล่อครองเมือง อันนั้นคือเมืองสิบสองจุไทยอยู่ที่เมืองแท่เมืองน้าน้อยอ้อยหนูนั่นแหละครับเป็นเมืองน้ำน้อยอ้อยหนูหน้าน้อยอ้อยหนูคือท้องหน้านะครับหน้าน้อยนะครับต่อมามันแห้งแล้ง ก็เลยว่าน้ำน้อยอ้อยหนูความหมายกับอันเดียวกันนั่นแหละครับอันเพราะนั้นหลังจากนั้นก็มีการครองมาเลยครับจนฮอดอะไร พญาโคตรคำพิทูล นะครับพญาโคตรคำพิทูลครองเมืองหน้าน้อยอ้อยหนูต่อมากะ พญาโคตรคำพิทูลนี่ได้ลูกอยู่เจ็ดคนครับ อยู่อยู่ปกครองอยู่เจ็ดคนคนที่หนึ่งกะชื่อว่าหานโปงหานแดงหานแผ่นหานตุ้ยหานซุกซุย สุดท้ายคืออาหารดอกเหล้าซึ่งเป็นลูกคนหลานต่อมาพญาโคตรคำพิทูลเจ้าเมืองนาน้อยหนูนี่ ถึงแก่กรรมลูกๆก็เลยนำศพออกไปเผานอกเมือง นะครับเมื่อเอาออกไปแล้วอาซึ่งเป็นน้องพรคิดจะแย่งเมืองนะครับญาติเป็นใหญ่จะครองเมืองหน้าน้อยอ้อยหนูนะเมืองหน้าน้อยอ้อยหนูปัจจุบันก็คือเมืองเดนเบนฟูอยู่ประเทศเวียดนามนี่นะครับ ต่อมากะทั้งอาอาผู้หญิงหุ่นจักว่าโผผู้เจ้าละ